บอลถามหน่อย
ครับ
ถ้าอย่างอยากรวยมีตังค์ร้อยล้านพันล้านนี่จะต้องเริ่มยังไงอะไรยังไงตัวนี้
โอ้ต้องเริ่มเขาเรียกว่าเกิดจาก model business เราต้องคิดก่อน อันดับแรกเราต้องคิดก่อนว่าเราจะตั้งชื่อบริษัทว่าอะไร
อ๋อ
ธุรกิจยังไง แล้วทีเนี้ยเราก็มี model business ขึ้นมาพอมี model business ขึ้นมา เราก็สามารถเขาเรียกว่าต่อยอดธุรกิจได้ แล้วเราก็ไปเสนอในส่วนของไม่ว่าจะเป็น Venture Capital และ Angel Capital ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชน หรือในส่วนของเขาเรียกว่าบุคคลที่มีกำลังที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจกับเราได้
อืม
แล้วก็เราสามารถระดมทุนได้ ทีนี้พอเราระดมทุนแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถพัฒนาธุรกิจได้ในส่วนของการต่อยอดกับสิ่งที่เรามี model business นะครับ
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาเรียกว่า Database หรือในส่วนของเขาเรียกว่าสร้าง Ecosystem นะสร้าง Ecosystem ก็คือการสร้างมวลชนนะครับหรือว่าสร้างให้คนเข้ามาใช้บริการหรือว่าเข้ามา เข้าใจหรือว่ามาเห็นหรือว่าเข้ามาเป็นสมาชิกของเราให้มากที่สุด แค่นั้นเองง่ายๆ
โอ้ ฮะง่ายๆ เข้าใจอยู่บ่ เอาลองสรุปมึงรู้ที่บอลเว้ามาเนี่ยเป็นยังไงสรุปคือการที่จะ มีเงินเนี่ยสรุปให้ฟังหน่อย
เป็นอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนโปรตอนเป็น ไฟ set piece ของ Excel แล้วก็เป็น บัตเตอร์พีซของ มัตเตอร์
มาตะโก แปล เอาแปลเป็นภาษาอีสานมาทำให้เข้าใจดู
เพื่อนบอกว่า
จะต้องเฮ็ดจังได
เป็นตามขั้นตอนนะครับขั้นตอนขั้น 1ขั้น 2ขั้น 3 ขั้น 4จะไปลัดขั้นเราก็ต้องไปตามเต็ป มันจะเป็น เอ็นคือ
เอ็มสเกอร์ คือยัง
วันนี้เรียนนะเข้าใจแล้ว
โอ้ ไอเรียนไปถึง
โอเค